สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำระบบสต็อกสินค้านะครับ จะเป็นระบบสต็อกสินค้าไว้เก็บสินค้าอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นระบบสต็อกสินค้าแล้วก็เอาไปจำหน่ายขายได้ด้วยนะครับมันเป็น POS ขายหน้าร้านนะครับ ก่อนอื่นก็ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ล็อกอินเข้ามาก่อน ก็เจอหน้า dashboard นะครับ หน้า dashboard ก็ทำอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างแรกก็ add user นะครับ Add user ก็คือผู้ใช้งานทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นพนักงานขายนะครับ หรือว่าพนักงานเก็บสต็อกนะครับ หรือว่าเป็นแอดมิน ต่อไปก็เป็นกรุ๊ปนะครับ ก็เพิ่มกรุ๊ปของแอดมินครับว่าแอดมินหรือว่า user แต่ละคนเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น user ทั่วไปก็สามารถเพิ่มอัปเดต view delete ได้อะไรประมาณนี้ครับ สามารถแบ่งกลุ่มของ user ได้นะครับ ต่อไปเป็นแบรนด์นะครับ สามารถเพิ่มแบรนด์ได้ครับ เพิ่มแบรนด์ขึ้นมานะครับ เพิ่มแบรนด์ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ สามารถเพิ่มแบรนด์ขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นประเภทนะครับ สินค้าเนี่ยเป็นประเภทอะไรครับ กระเป๋ารองเท้านะครับ ต่อไปเป็นเสื้อผ้าอันนี้ครับ เป็นเสื้ออย่างเงี้ยครับ ขึ้นมา ต่อไปก็ store นะครับ store เนี่ยไว้ manage จัดการว่าสินค้าเนี่ยมันอยู่สาขาไหนนะครับสมมติว่าถ้ามันมีสาขาเดียวเราก็เขียนว่าสาขาใหญ่ แต่ถ้ามีหลายสาขาเราก็ add ไปครับอยู่ สาขา 2อะไรเงี้ยครับ attribute นะครับ ก็เหมือนกับเป็นเล็กใหญ่กลาง มีสีขาวแล้วก็มีเล็กใหญ่กลาง มีสีดำแล้วก็มีใหญ่กลางอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นสีขาวอย่างเงี้ย ก็มี S M L อย่างเงี้ย เราจะเพิ่มเป็น XL ก็ได้นะครับ มี XL ด้วย นี่ครับ เป็น attribute นะครับ ต่อไปก็เป็น product นะครับ มาเพิ่ม product นะครับ มาเพิ่ม product ส่วนผมเพิ่มไปครับ เป็นรองเท้านะครับ เป็น Nike นะครับ มีกัน Nike Air White แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน เบอร์ 44 EU แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ SKU นะครับ เป็นรหัสสินค้านะครับ -44-EU อย่างนี้แล้วกันนะครับ ราคา 2,500 มีทั้งหมด 50 นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดของสินค้าไปนะครับ ต่อมาก็เป็นสีขาวขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไซส์ M อะไรก็ว่ากันไปครับ แบรนด์ไนกี้ ประเภทก็คือรองเท้านะครับ store อยู่ที่สาขาไหนนะครับสมมติว่าอยู่สาขา 2 แล้วกันนะครับ กด save เห็นไหมครับ ก็อยู่สาขา 2 ก็สามารถ search ดูได้นะครับ เพราะว่าเป็น Data Table นะครับ ครับ ก็ สามารถ search สินค้าดูอะไรได้ครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นออเดอร์สินค้านะครับ ตรงออเดอร์เนี่ยมาเซตตรง Company ก่อนได้ครับ เช่น มี VAT กี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วน VAT 7% ก็ใส่ แต่ถ้ามี VAT เลยก็ใส่0นะครับ คราวนี้เรามาออเดอร์สินค้ากันดีกว่าครับ ขายแล้ว ก็ใส่ชื่อลูกค้าไปก่อนนะครับ เราจะเก็บเป็นสต็อกอย่างเดียวก็ได้ ไม่ขายก็ได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะระบบเนี่ยมาจัดการยังไงนะครับ สมมติว่าขายนะครับ ที่อยู่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ สินค้านะครับเป็น Nike Air White 44 EU นะครับ 2,500 VAT 7% นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ create order นะครับ พอ create order เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือสถานะคือจ่ายเงิน นะครับ จ่ายเงินเลย ก็กด save change นะครับ อันนี้ print slip นะครับ ก็กด save change ตอนนี้ก็ ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราไปดูที่ report ครับ เห็นไหมครับ report ขายไป 7,500 แล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขายไปแล้ว 5,000 นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ มี report โชว์ให้ดู คราวนี้เราก็ไปดูที่สต็อกนะครับ ไปที่ดูที่ store ไปดูที่ product ครับ ไปที่ product เราใส่ไป 50 ชิ้นใช่ไหมครับ ขายไปชิ้นหนึ่งก็เหลือ 49 ครับ เห็นไหมครับ ก็ลดไปแล้วเรียบร้อย คราวนี้เรากลับมาดูที่ dashboard ได้นะครับ มาที่ dashboard นะครับ มาดูว่า total สินค้า product เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ มีสินค้า นะครับ แล้วก็ กลับมาที่ dashboard นะครับ สินค้าจ่ายเงินไปแล้วนะครับ 2 ชิ้น อันนี้ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เราสามารถมาแก้ไข ตรงนี้ได้นะครับ มากดแก้ไขได้ นี่ครับแล้วก็สามารถกดมาปริ้นหรือลบทิ้งได้นะครับ รายการอันนี้คือเลขบิลนะครับ คือเลขบิล ต่อมาเป็น user นะครับ user เราไม่มีครับมีแค่แอดมินแค่คนเดียวนะครับ ต่อไปเป็น store นะครับมาดู store ว่ามีสาขา1กับสาขา2นะครับ store อย่างที่บอกนะครับเอาไว้ดูว่าสินค้าอยู่สาขาไหน เฉยๆนะครับ ก็จบแล้วนะครับในการแนะนำระบบ เก็บสต็อกสินค้านะครับแล้วก็จะเก็บอย่างเดียวนะครับหรือว่าจะเอาขายด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ